ทำไมชอช้างไม่สวยเลย ลบเขียนใหม่ ไม่ต้องดูเดี๋ยวแม่อันนั้นเองเร็วๆ
มันบรรทัดไหม
ก็นี่ไงไม้บรรทัด จะไปหาไม้บรรทัดที่ไหนอีกอะ
ไม่บรรทัด MCP ชื่อ ไม่ออกอีกเลย
ขีดอย่างนี้แหละ เอามือออกตีมือตัวเองอะ เอาเร็ว เขียนให้เสร็จ ชอช้าง
ชนชั้น
แล้วเอาหมอนออกทำไมล่ะ ขยับดิ ขาง อ่ะเร็ว วงกลมลากลงมา
วงกลม
ต่
คุณครูไหม
อไปนอนนีน
เอาเอ็มเอา
อย่าเล่นสิ เขียนให้มันเสร็จ มันจะเสร็จสักทีไหมเนี่ย นอนีน
โนเนน
อย่าเอียงสิ ทำให้มันสวย ไม่หันอากาศ ถอฐาน พูดด้วย
ทอฐาน
ทำไป
เป็นวงกลม
ไม่สวยเลยนะ ไม่สวยเลยนะ ให้มันเป็นเหมือนรอเรือสิหางอ่ะ ไม่ใช่ทำอย่างนั้น
ไม่ใช่ดอกเรือไปไม่ชอบ
จับปากกาดินสอ ลากแล้วก็ขึ้นไปให้มันสวยงาม ทำที่อย่างงสิ เงียบทำไม หยุดทำไมทำต่อ มันไม่สวยอ่ะ ให้มันเป็นเหมือนรอเรือสิ อยากขึ้นมายังไง
รอเรือ รอเรือแต่ไม่
ไม่ต้องไปขีดแล้วพอแล้วมองเห็นอยู่นั่นน่ะ แม่บอกว่าไม่ต้องขีดแล้วไง พอแล้ว ทำ ถอฐาน เขียนถอฐาน อย่าเล่นดิ จะเสร็จก็ไม่เสร็จสักที เร็วๆ
ขอฐาน
ทำไมใหญ่จังนาย ทำไมใหญ่จัง ทำไมใหญ่จังครับ แม่ถามว่าทำไมใหญ่จัง ไอ้นี่เล็ก
ใหญ่จัง
ไอ้นี่เล็กกว่า ไอ้นี่ใหญ่กว่า มันไม่ใช่
ใหญ่วงกลม วงกลมสลาไหมวงกลมไหม
ก็วงกลมเล็กๆแล้วก็ค่อยลากลงมาไง ไม่ใช่วงกลมใหญ่ วงกลมเล็กๆ
เปว
แม่บอกว่าวงกลมเล็กๆ ลากลงมา เล็กๆ มึงจะลากยาวทำไม รู้จักเล็กไหมเนี่ย
เจ
อย่าชะงักทำต่อ เนี่ยมันสวยไหมถามว่ามันสวยไหมถอฐานตัวเล็กนิดเดียวและไอ้นี่ใหญ่มาก ไอเนี่ยทำไมใหญ่จัง ลบแล้วก็ทำใหม่ให้เล็ก แม่งทอฐานใหญ่ ไม่เล่นกับมึงแล้ว